สบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า นี่ก็แม่น้อยก็มาในท่าด่านอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาท่าด่านลาวเด้อจ้าพี่น้องด่านสะหวันนะเขตมุกดาหาร แม่น้อยมาท่าหับเอาเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อเอื้อยผู้ที่ว่าอยู่สารคามผู้ว่า น้องคิงไปอยู่นำเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยน้องคิงก็มานำมื้อนี้ มาอยู่นำเพิ่นมื้อนี้ มากับยายยายก็มานั่งท่าลูกสาว ง่วงนอนบ่แม่เฒ่ากัน บ่แม่ อยากนอน <laughs> อยากนอน <laughs>
มันเหลื่อมตานะ
เหลื่อมตาเนาะ เหลื่อมก็จนนั่นน่ะเนาะผู้ไปนั่งผู้ก็ได้นั่น คือเก่าแดดแห้งเด้อมื้อนี้ก็สิร้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นกำลังขึ้นรถขนของขึ้นใส่รถอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าเดี๋ยวฮอดเด้อเพิ่นว่าได้ น้องคิงก็มานำเพิ่นเด้อจ้าน้องคิงก็มานำเพิ่นมื้อนี้ฮะ เพิ่นเอาน้องคิงมานำน้องคิงนั่นเพิ่นไปอยู่นำเฮือนเอื้อยข้อยเด้อพี่น้องเด้ออยู่จังหวัดสารคาม จักอำเภอหยังวะลืมอำเภอหยัง กันทรลักษ์นี่แหละเดี๋ยวสิถามเพิ่นรายละเอียดเนาะ เพิ่นก็มานำมื้อนี้ เดี๋ยวเราก็สิเห็นเห็นกับคิงเนาะพี่น้องดนแล้วบ่ได้เห็นหน้าเพิ่น น้องคิงกับเพิ่นอยู่นำเอื้อยข้อยเพิ่นสบายพี่น้องเอ้ย อ้วนบักอ้วนเลย สบายเดี๋ยว นั่งอยู่ข้างนอกมันเหลื่อมตาเด้อพี่น้องเด้อไม่เฒ่าก็จนเยอะไม่เฒ่าก็เอาไม่เฒ่าสบายดีแน่
สบายดี
<laughs> มาท่าหับลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย มากับน้องคิงสองคน
นั่งหิ่งอยู่นะฮะรถ
เออ
ห่อนอะไร
รถนั่งอยู่นอกๆนะเหลื่อมเหลื่อมหูเหลื่อมตาเนาะแม่เนาะ
มันสูง
เฮาก็จะเยอะตาพี่น้องเอ้ย มันร้อนแฮงอากาศเอ้าเอาในมื้อนี้ฮะมันสูงแฮงเลย
เฮ็ดสิออกมืออื่นมือฮื้อนี่แหละนี่
มันสูงแฮงเลยแดดมันส่องเข้ามาเนาะ
ในบักเตอร์บ่ได้กินแล้วปีนี้
อืมเนาะ
เอาเอาถ้าเบิ่งก็มันออกในหลังมาขาย
เดี๋ยวเราก็ขามมานะกำลังขิงสองคนเพิ่นพี่น้องเพิ่นถือของมาหลายเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นบอกเนาะแม่เนาะ
อืม
ถือของถือข้าวถือของกินมาให้ยายมาแบ่งให้พี่ให้พี่ให้น้องเอื้อยเพิ่นกับพี่น้องเลย ระหว่างที่รอ อยู่ข้างนอกมันร้อนแฮงพายายมาเปิดแอร์นั่งอยู่รถดีกว่าพี่น้องร้อนหลายบ่ไหวบ่ไหว มาฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้องเพิ่น อันเพิ่นก็ยังเซ็นเอกสารอยู่ เนี่ย นำรถคันนี้พอดีเลยเพิ่นยังเซ็นเอกสารอยู่จ้า โอ้ยมานั่งอยู่พี่ตีคนเราไม่ <laughs> ตาอยู่ป้าน้องคิงสวยอะไร เบิกเบิก อ่าให้มัดผมด้วยโตนั่น นี่เด้อพี่น้องเด้อเอ่ยกันเด้อ นี่กิบคือเด้อคิง
ข้าจนเมื่อยท่า
งามกว่าเก่าเนาะ อยู่นำเจ้านะเออสวยเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อนี่ก็น้อง ขาวงามเด้ เออ ทั้งสวยทั้งขาวทั้งงาม
ของแม่น่ะล่ะ
เออ
มันบ่แน่มันบ่แน่นบ่มียางไปขึ้นรถ
ไว้ไว้ยางไปไปไป
ไป
อันนั้นใช้เครื่องของนั่น
เครื่องก็ไปเอาอยู่พุ่นแล้วรถเขาเจ้า
เฮากะเฮาน้องขิงกับเอื้อยขึ้นรถเด้อจ้าพี่น้องเด้อรถการเครื่องของเฮาสิไปเอาอยู่คิวรถเนาะอ้าวน้องขิงกะ
มันยังเพิ่นให้จอดอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย เอื้อยคอยเด้อผู้งามๆนี่
เออ
<laughs> อยู่อยู่น้ำผู้นี่แหละพี่น้องเพิ่นอยู่แบบสบายเนาะ
อืมบ่ยากบ่อันนั้นดอกบ่ลำบาก
เป็นจังไดแน่ขิงอยู่อันนั้นอยู่พุ่นล่ะ
สบายจ้า
หาสิเรียนหนังสืออีกบ่เนี่ยโอ้ยโตสิให้เรียน
เรียนสิให้เรียนหนังสือเรียนกศน
เรียนกศนแล้วก็เฮ็ดอยู่เซเว่นก็เฮาได้เงิน
ต่อ ได้
เงินหลายของเราคนไทยเนาะ
ได้แม่นได้เงินหลาย
แม่นบ่ขิง
พุ่นได้พุ่นได้หอยเอ้ย
เออได้
รถมาเลยเด้อจ้าบัดนี้เฮาก็สิไปขนของเอา
อันใดขิงนั่นเห็นแล้วบ่รถมาเลยเด้อสิไปเอาเครื่องก่อน
พอ
เอาเครื่องเอาของก่อนเนาะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะยาย
มาแว่สาวมวยเด้อเนาะขิงเนาะ
จ้า
มาแว่แล้วจัง
เฮ็ดอะไรเด้
มื้อนี้หันบ่ได้แว่ไซโนเนาะ
หมกหนึ่งก็ได้ลาบก็ได้พูดเจ้าว่า
พาเอาเมื่อเลยเนาะ
เอาเมื่อเลย
อันน่ะบ่
พาเอาเมื่ออยู่น้ำเอื้อยข่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาส่งของกินของอยากแล้วก็สิ
ลาบ โอ้ย จะมันชอดเราเผาซื่อๆบ่จักที่สั่ง
มาเฮ็ดอยู่สวรรค์เลย
ซอยหั่นเอาแต่เนื้อมันน่ะหั่นเอาเนื้อมันซอยนี่ฟังสิเว้าให้ฟังนี่ฟังคันบอกน่ะมื้อน่ะบุญเฮือนเฮานี่มีแต่ลาบปลาเนื้ออ่อนเนาะ
<laughs> เพิ่นสอนให้แม่เฒ่าซอย <laughs> แม่น
แม่
แซ่
ลาบได้บ่เอ้ยโต
ปลาอ่อนแซ่บ
ปลา ปลาเนื้ออ่อนลาบ
ปลาเนื้ออ่อนเพิ่นเอาของมาเด้อพี่น้องป้า
ซอยซอยซอยแล้วก็
ลาบแกงต้ม
คั่วคั่วให้มันสุกแล้วก็บีบมะนาวใส่
เออนั่นนั่นบ่
ลาบปลาเนื้ออ่อนโอ้ย
บ่เป็นคือกันใด <laughs>
ที่ว่าจะแบบเฮ็ดแนวใดโอ้ยข้อยก็ลงเมื่อยน้ำซุปเจ้าเมื่อน่ะบุญเฮือนข่อยข่อยนิมนต์พระมาลาบปลาเนื้ออ่อนหมด
เออ เอ อ
ผู้เฒ่าก็กินอันน่ะแซ่บมันมันมัน
อา
คน
หอม
อาๆ
คนมาเพื่อนหลายหลาย
คนมาเฮือนเออ
ๆบ่ หลายบ่ขิง
หลายเด้
อืม
นี่อันอันนี้ของอีน้อยบ่ตัวนี้น้อยมันสิเอาตัวนี้บ่
น้องขิงเขาก็งามได้พี่น้องเอ้ยเออๆเอาตัวนั่นแหละ
ตัวใหญ่เด้นี่
เออข้อยเอาอันนั้นล่ะแล้วก็พอ
ตัวใหญ่เด้นี่
เอาใส่ถุงให้แน่น่ะ
ถุงบ่
ใส่ถุงโลกใส่ถุง
ถุงใหญ่บ่มีเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาอันอันเพื่อนซูมีจักคนล่ะปิน
มีแต่แม่พ่อเฮาแหละ
เออเจ้าก็มีเท่านั้นเลย
ฮะ
ให้หน่อยเอาตัวนี้
เพิ่นก็ อีน้อยเอาตัวนั้นมัดให้มันแบ่งนี้ให้มัน
บ่ต้องไว้อยู่ในหลุมหลายเด้อเพราะว่าเดี๋ยวฮอดเรือน
เขาไว้ในหลายคน
บ่เอาไว้ในลังหั้นแหละก็ยังสิเมือฮอดเซโนพุ่นคุณแม่อันแล้วเขาสิขี่รถมายังเมือคันซั่นน่ะ
จ้ะ
เออ <laughs> จะเว้าเพิ่นแต่ดอกเนาะ
เด้อป้าเอานี่ให้เราก่อน
แบ่งกันเด้อพี่น้องเด้อแบ่งของกินอาหารใช่
ว่าแต่ว่าให้เรามาเบิ่งในได้แต่ว่าเห็นอีหยังผัดว่าลาบมันเลยแซ่บแต่ป้าอันนี้กา
อา <laughs> ไอ้ตู้เพิ่นเอามาแต่มหาสารคาม
ผัดฝักฝัก ขัวลาบหอม อันป้าแซ่บอันป้ามัน
อันนั้นอำเภอหยังคะอันอยู่นะกันทรลักษ์บ่
ไข่
กันทะลัก
กันทรลักษ์เนาะ
มหาสารคามไหม
เดี๋ยวจะได้จักอันแล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่ป้าหาให้อีก
มัด
แล้ววันใดสิเรียนบัดนี้
ฮะน้อยพอแล้วแบบเพิ่นโทรมาแล้วก็ไปเรียน
ปลาคออันนี้ค่ะกับปลาคอไม่แต่ปลาคอไม่ไผ่
เออเรียนอันไหน
กศนไหม
แบ่งให้เขาอีหมก
เออเรียน เรียนโลดเรียนโลดเรียนกศนเด้อพี่น้อง
จะได้ปลาคอได้นี่
น้องขิงมากับอันนั้นเพิ่นบ่ได้เมือเซโนเด้อเพราะว่าอันเพิ่นมาพาวอยู่นำเอื้อยเพิ่นอันเพิ่นก็คาเวียกเนาะเอื้อยเพิ่นก็คาเวียกไปแล้วก็กลับมหาสารคามเลยเพิ่นก็อยู่อยู่ในเรือนเอื้อยข้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่สารคามนี่
อันนั้นก็เอาเข่าไว้ของเจ้านะอันนั้นให้อีน้อยตัวต้น
อยู่ สบายเพิ่นว่า
นี่ให้อีน้อย
เนาะ หน้าสดตาใสสวยงามเลยล่ะเพิ่นน่ะ
เห็ดนั่นเดี๋ยวเบิ่งแม่ หน้าคุณคุณ
เขาเอาไว้ให้คอยได้อันนี้
เอาก็ของซุมเจ้าละอันนี้ก็ของเจ้าละละเมดนี่ละนี่เอาเข้าตู้แช่ไว้
เอาไปเอาแช่ไว้กิน
ความหมายเฮ็ดไว้วัดความหมายนะบ่ได้อันนั้นดอกนี่
เยอะแยะ
อืมเบิ่งแน่คุณ
เออหลายอะไรเนาะ
อ่าแต่ปลาเนื้ออ่อน
เขาจะเอามาขายให้มือ
บ่เออเขาเอามาขายให้กูมือบ่ปลานะบ่ไอ้โต
เขาเอามาส่งให้เขาบ่ส่งให้ไผเพราะว่าเขาเอามาให้แต่ในเฮือนน่ะ
เออ
ผู้อื่นก็บ่ได้กิน
อยู่สารคามเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มาแวะแบ่งให้สาวหมวยนำ แบ่งกันแล้วแล้วก็แวะแล้วก็สิ
เอาตัวนี้ออกก่อนแล้ว
ไปส่งเด้มาแล้วมาแล้ว เออสาวหมวยมาเนี่ยรถพร้อมรถ
เอาตัวใดออก อุ้ยตกคือเป็น
<laughs> รถสาวหมวยมาแหละพี่น้อง
แต่ยัง นี่
เออทางหลังงามอยู่แต่ว่า
น้อยก็มาแบ่งให้อีม้วยน้ำแน่อันนี้
หน้ากากมันหมุนเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้ออ่อนอ่ามันอยาก
เราก็สั่งมาเทื่อละอย่างเดียวนะ
มาติดกันละอย่าง
เออก็สั่งมาเทื่อละอย่างเอาเลยหาเงินเทื่อละอย่างเนาะนี่ นี่ รถสมวย เอาเข้ามาห่มแล้ว อืม แบ่งกัน
นี่เดี๋ยวแบ่งให้น้องลูกอีกก่อนลูกนี้เอาไปได้ว่าให้
เออแบ่งรถไอ้โตแล้วก็ถืออัน ไปพร้อมเลย
แม่นถือไปพร้อม
มาอะไรตีมวย
ป้านี่
กะลารถ
ป้าเอาให้นี่เซ็ง
เอาไว้ให้มักลาเด้ออันนี้ค่ะ
สบายดีล่ะ
เดี๋ยวเขาว่าได้ได
ป้าอะไรไปเทออกเทออก
ยังได้อบยังอ่ะนะสบายดีพี่น้อง
ทุเรียน รถชะมวยพี่น้องเบิ่งก่อนนะ ตอนมันบ่
บ่ได้แป้งอิหยังเลยไม่แต่เอากันนั่นเขาเฮ็ดให้ใหม่เบิดเอาแต่อัน
มักม่วงแบ่งบ่
อันนี้ก็บ่ได้เอานะนี่ฮะเอาออกเบิดสั่งมัดแล้วนะฮอดน้องคายแล้วเครื่องนะเอาออกแต่ว่าเขาใส่ให้เบิดแล้วก็เว้นก็เอามาวานนี่ในเว้นเนี่ย
อันแวนจกแวนกระเจก เอ อ อืมอืมแวนก็เรียบร้อยเออ
ห้าพันบาทได้หน่อยๆฮะ
อันนี้อะไรแม่นแม่น
เซ็งเซ็ง จูสิก้อยบ่ป้าใหญ่นี่
ก้อยก้อย
แบ่งรถ
เอาไปพัน
ประตูประตูจะคือได้ปลาไหลแท้
เอาไปซื้อไว้เนาะซื้อมาไว้
กันนอกเพื่อสิอันแล้วเนาะ
แพงกิโลละสองร้อยร้อยกว่าบาทเออนั่นเด้อ
อืมตัวพี่น้องเลย
เอาไปอันอันนั้นดูนี่พาครึ่งให้ใครแน่
หาครับ ดีหมดทางในเนาะ
อ๋อแข็งเลยสิผ่าได้บ่
โอ้ เคาะออกมาออกหมดเลยแล้วตัวนั้นกันเนาะเออ
แข็งแห้งอะไรโมเมนต์สิเล็กเลื่อยตัดเลยมันแข็งแห้งเราบอกให้ปาด
อันอันนี้แม่ตัวนี้แม่ เอาไปให้อีหมกนะแม่เอาไปรถเอาไปรถเป็นโต๊ะนั่นละอันเด็ก
ใจน้ำก่อน
อืม
ตัวนั้นเอาไป
แข็งแห้ง
เอาไป เอาไว้พักกันกิน
กำลังแบ่งของกันเด้อพี่น้องหลายเฮือน
ไว้ไว้ให้มักลา
หลายหลังคาเฮือนก่อมันเฮาจังแบ่ง
อันนั้น
ทุเรียนอบ ทุเรียนอบแซ่บๆได้ปิด
เอาปิดตัวหน้าเขาเอาเมื่อ
ไว้
ตัวนี้ให้อีโมก
ป้ามยังแหน่ของข่อยนะ
เอาเจ้าก็ได้แต่ป้าเนื้ออ่อนตัว อันนี้กับป้าเกดแหมป้าเนื้ออ่อนเหลือสองถุงให้อีแม่
เออ
ไปได้มาปลาเนื้ออ่อนตัวหนึ่ง
เออ เออเออเออ
ได้ฮันเด็กของเจ้ากับฮันเด็กนั่น
เออ
ตัวใหญ่ ให้หมดทุกคนเลยนะ
เออ เอาเอาเอา
อันนี้ไปให้อีมุกอันนี้อีมุกเอาแต่ปลาคอกับป้านี่เอา
อืม
เอาเอาขึ้นเอาห้องเอาขึ้น
เอาในห้องเดี๋ยวนี้เอาใส่โอ้ยล้างมันใหญ่พวกไอ้โตบ่พอใส่
นี่เอาใส่ ใส่ คอยเสียเอาเมื่อแม่ลัง
เออเออเอาเอาซะเอาใส่เลยอ่ะเออเราจะเอาเมื่อดีก่อนจะไปซื้ออีกเนาะ
เออ คอยเสียเอาเมื่อแม่ ไปเทออกแม่นี่ทุเรียนกรอบนี่
ไปซื้อดูไรกะ
แค่ทุเรียนก่อน
นี่น้อยของเจ้า
เทออกก็ใส่
เทเอาก่อนนะ
ไม่ได้ ก็ได้หมากทุเรียนกัน
ข้อยก็ข้อยก็ยังว่าเกียกเพิ่นแบกอิหยังหมักม่วงก็แบกมา
บ่เลี้ยวทุเรียน เอาน้ำเย็นลงมาลูกทุกไงป้าให้ไม่เท่า
เออแม่นได้เอาน้ำเย็นลงมาให้แขกให้คนกินแหน่นาง
อืมบักม่วงเพื่อน
กับบ่วงแค่บ่วงอันบ่วงหายมา
ปิ่น
เออตัวพอน้องโคปลูกอัน
ว่าไปตัวทีบในจอ
อืม
ว่าตัวปลูกนะเออ
เออ เปโก้
หวานแท้ได้
ไป
หมู่บ้านนี่โอ้
หวาน
นำกัน
ยเปโก้หมู่บ้านนี่
หวานหอม
มาผู้หญิงหรือผู้ชาย
ห้องหมอ
เต็ม
อาก้อยว่าเห็นหำตัวเล่นอยู่เก่งกันออก
หมด เอาไปนะ
<laughs>
นี่เมื่อกินกับข้าวเด้อยายเด้อ
แม่พี่แม่เขาไปโก้ว่านอยู่ห้องหมอมันขาวดำมานะพอได้โอ้ยมันเห็นแต่หำตัว
ผู้ชายได้เด้อ
เทออกไหมเทเทออกไว้
เล่นอยู่
<laughs>
ให้แทงกี้กินนะเทออกมันนะ
ผู้ชายเนาะ
ก็เล็บอ่อนแล้วเนาะขาอ่อนเนาะหักสิไปไหมมันเถื่อมันขาวดำนะมันจากแน่นอน
อ่า อืม
เออเทชาน่ะเจ๊ง
อย่านะมันสิออกเลยมวยเอ้ย
นะ
สิออกเลยคะรุ่นเอาซะเออ
ย่ามันเนาะ พอมาเป็นมันยิ่งแต่ก็แล้วไปเนาะ
ผู้หญิงก็เอาผู้ชายก็เอาเลยเฮ้ยลูกเลยได้เสียอะไร
จะนางเอาผู้ชายก็เอา
ว้าวไปแล้วจะไป
เออเจ้าสิทิมจะบอก
บ่แล้วก็บ่ถิ่มนะ
หมวยเอาไปอันนั้นเอาเข้า
สิไปโยนใช่ป่ะ
เออเออคอยจัดการดอกของข่อย
ตู้เย็นไว้
อืม
เป็นยังสะอันนี้ ของปาน
กล้องเราสิ
เออ
กล่องจะไปอีมุกอันนี้
ให้ ลูกไผ่เล่า
เอามือเด้อกล่องเด้อ
นั่นนะ
ลูกไฟเจ้าก็เอาแต่ถุงยางหั่นแหละ
ให้ลูกไผ่เล่า
เออก็เอาแต่กล่องก่อนเอาเมื่อ
กล่องเจ้าก็เอามือ
มาแบ่งกันอึกกระทึกเลิกน้องแล้วก็สิเมื่อส่งเพิ่นอยู่ในด่านแล้วก็เฮาก็สิได้
เนี่ยเมียนใส่กับข้าวกับน้ำ
มันให้มันอีมุก
กลับเซโนคือกันพี่น้องเอ้ย
เอาเข่าให้ผัวมัน
ไปส่งคิงอยู่ในด่าน ส่งแล้วแล้วก็สิอันน่ะ แม่เฒ่ากับแม่น้อยกับเมื่อเซโนเลย ไปนางมวยไปนำกันก่อนเฮาก็
ไปกินน้ำก่อน
อืม เออนี่เออมาเย็นน้ำให้แม่เฒ่ากินแน่แม่เฒ่า
โอ้ยสองหน่วยแล้วจอก ป้า
ไปน้ำ
แค้นนะ
เอาน้ำเย็นป้ากินบ่ได้ป้าขอน้ำธรรมดามีบ่
หน่อยเดียว นี่เอาให้
เพิ่นก็ได้เฮ็ดมาเด้อพี่น้องเด้ออ่าพึกเทลงโลดลูก
ลาเจ้าคุบลงรถลาเจ้าบ่คุบมันบ้าของลิลลี่
คอยเทลงก็ได้
ปล่อยเทลงเทเนี่ยบ่ให้มันได้เฮ็ดเห็ดเห็ดบ่ให้มันนำเด้อนางคิงเจ้าลงก็ได้ละเออสองลง
คอยเทโลดเฮ็ดเฮ็ดลูกไผ่อันเพิ่นเอามาให้เด้อ คอยเทโลดลูก เออ <laughs>
เอา เท อืม
เทลงคิงเอ้ย
ปล่อยเทเด้อลูกเด้อ
<laughs> สวยได้นี่น้องมวย
มันงามแต่เดี๋ยวมันไปอยู่ในประตู
สวยงามได้ไปอยู่น้ำเอื้อย
มันเป็น
เออ
มันเป็นผู้สาวอันนั้นมหาสารคามเลย
หมวยแล้วคนหนึ่งจะนี่แล้ว
กันทะลักผู้สาวกันทะลักพี่น้อง
นี่ได้จะสินี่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 
แยกย้ายกัน
เอาตัวใหญ่
ฮะ
เออ จมูก
ประจำหมู่บ้านเลยบ่นี่
บ่
โอ้ย
ก็หยอกซื่อ
ผู้สาวประจำหมู่บ้านท่านนะ แบ่งใหม่แบ่งใหม่ เอา
บ่
แบ่งอีกแล้วแบ่งกันยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่เอา
มันหวานไหม
เอาตัวนี้
วังได้นี่กะ
มันหวาน
อืม
ออกไปข้างนอกมา
อันมวยในใส่อันนั้นได้ผ้ามีด
ปิ้น
ปีนเอามีดให้แน่ลูก
เอามีดมาเอาผ้ามาผ้าในผ้าอยู่นอกกระตานะ
อืม
อังงัดเอาตัวนี้เด้อลูกเด้อนี่งัด
งัดก็แต่ว่าเอาผ้ามางัด
งัดรถมุก
เอาตัวนี้เด้อ
ตะมุกงัดไว้
งัดรถ
ตัวใหญ่ๆนี่งัดเอาตัวนี้
อืมเดี๋ยวเขาก็สิ ไปส่งเพิ่นอยู่ครัว
ได้ เออ
เพิ่นเอารถมาไว้อยู่ในด่านนะเด้อพี่น้องเด้อเอื้อยคอยกับเพิ่นเอารถไว้อยู่ในด่านเพิ่นขับรถเมื่อเองฮอดสารคามเองรถเพิ่นไว้อยู่นะ
นี่นี่ผ้าในกระตานี่ก็ได้นี่นี่ผ้าดำก็ได้นี่นะมาโลดก็แต่ได้ผ้า โคโคโอ้
ในด่านนั่น
ได้ได้ได้
ได้แล้วลูกได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เออเอามาก็ได้
ได้แล้วไป
มางัดนั่นเอองัดไปมันเนี่ยได้
เอา
อืมเอาเอาไปลูกเอาเอาไปเออ
ได้แล้ว เออไปให้มัน
อืมเอา
เอาตัวนี้ให้แม่เฒ่า
เอาเข้าไว้ย่านผ้าเลยเดี๋ยวพุ่งไปที่
เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อย
โอ้ไปหากินข้าวกินน้ำกันเนาะบัดนี้นะเฮาเนาะ
ไป
ลาไปเลยคลิปนี้พี่น้อง
ให้เขาอีกหน่อย
พ้อกันคลิปใหม่
นี่เขาอีน้อยกันนี่เด้ถุง
เออ
เออป้านี่ก่อนไปส่งปลา
นี่เด้
เออเออเมื่อจังสิเอาเอาเองบ่บ่ยากดอกก่อนนะ
ตู นี่เมื่อจังเอานะ
เอาบ๊ายบายแน่ทุกคน <laughs>
เฮ็ดสงบสงบอยู่เออเออ